อันนี้เป็นเวลา สิบโมงกว่าๆนะทุกคนเราก็จะลงจากเขานะคะทุกคนค่ะ นี่ก็ เราก็จะไปอีกหนึ่งเมืองนะคะ หมอกก็เริ่มหายแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีปะปาย <laughs> อันนี้ก็ จะเป็นทางลงเนาะอยู่เอ่อ วาเล่นะคะ แต่เป็นเมืองของแต่ละเมืองเนาะ ก็จะเป็น เมืองที่สวยงามนะคะ ทุกคน เราก็จะลงไปนะคะ ไปไปไป ไปต่อนะคะ ก่อนกลับบ้าน <laughs> อ่ะ อันนี้ทางลงนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวก็กลับไปบ้านเรา ก็ จะ ร้านอาหารก็เริ่มที่สถานที่ท่องเที่ยวทุกคนอีกสิบวันก็จะปิดหมดนะคะทุกคนค่ะ ก็จะปิดหมดแล้วก็เปิดอีกทีก็เดือนธันวาคมนะคะสำหรับคนที่มาเล่นสกีนะคะทุกคน เรียมเบียงค่ะจิปาเล โอ้โห อากาศนะคะ บนภูเขาก็จะมีเมฆหมอกอย่างนี้นะคะทุกคน พี่นีก็ได้พูดคุยกับคนที่เขาอยู่ บนภูเขาติดภูเขานี่นะคะ เขาจะชินนะคะเขาเกิดบนภูเขาแล้วเขาก็เติบโตนะคะ เขาอยู่กับเมืองหนาวนะคะ อยู่กับความหนาว เย็น พี่นีก็ได้สัมภาษณ์เขาเมื่อคืนนี้ก็คุยหลายคนนะคะที่อยู่ เขาก็จะบอกพี่นีว่า เขาชินนะคะ เขาไม่หนาวแต่หน้าร้อนเขาจะ หอบเหนื่อยนะคะ เขาจะไม่ชินกับอากาศร้อนนะคะ เขาจะชอบความหนาวมากกว่า ความร้อนนะคะ คนที่วาเล่นะคะ
Après, ce serait
ฮะ เราก็ลงมาจากเขา พี่นีก็จะพาทุกคนไปเมืองซัฟเฟ่นะคะอยู่วาเล่ เออ ก็จะอยู่ในเขตเซมัตนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่นะ เออวาเล่เซมัต ก็จะมีเมืองแต่ละเมืองนะทุกคน เมืองแต่ละเมืองเนาะ ชื่อนะคะทุกคน อันนี้ก็จะมีรถไฟเล็กๆเนาะ ไปนะทุกคน อันนี้พี่นี่ก็จะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ แล้วเราก็ตามไปชมคลิปหน้ากันนะคะทุกคน อันนี้ก็ เมืองที่พี่ณีจะไปก็มีขึ้นชื่อค่ะเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตกกระจายมาเห็น เห็น เห็นพี่ณีเนาะตกกระจายเลยนะ <laughs> พบกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ